ครับผู้ชมครับช่วงนี้รายการวสอง วแปดแล้วก็เป็นรายการพิเศษนะฮะมีสมาคม ป้องกันภัยจากอำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มาพบกับผู้ชมในรายการพิเศษวันนี้นะครับก็มีหลายๆท่านนะครับมีท่านประธาน มีนายกสมาคมมีรองนายกสมาคมและก็เลขาธิการและก็ทั้งหมดก็เป็นทีมงานของเราครับที่อยู่ในนี้ บางท่านว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมทีมงานการของกปปสต้องมาคุมเรือทางนี้ตอนนี้เข้มนะฮะเข้มนะฮะนะครับท่านประธานนะครับ วันนี้เดินทางมาจากอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเพื่อมาร่วมรายการกับทางเรานะครับเป็นการแนะนำ ในนาม หน่วยงานของสมาคมป้องกันภัยนะครับซึ่งได้ทำหน้าที่ในการประสานงานเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกู้ชีพกู้ภัยอาสาสมัครรวมทั้งช่วยเหลือสังคมต่างๆนะครับท่านประธานของเรานะฮะคุณสมจิตนะครับสวัสดีผู้ชมฮะคุณสมจิตครับสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีท่าน รองประธานแล้วก็เลขาธิการแล้วก็ทุกทุกท่านนะฮะทุกท่านนะฮะแล้วก็ ท่านประธานคุณสมจิตเชิญท่านสวัสดีผู้ชมครับมี
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งเป็น
คุณนิรุต
รองนายกนะฮะ
รองประธาน
ลองไป
รองรองประธานนะครับคุณรองประธานคือคุณอะไรครับ
คุณนิรุต
คุณนิรุตนะฮะแล้วก็อีกท่านหนึ่งเป็นเลขาธิการสมาคมนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ย ก็คือคณะทำงานนะครับเป็นอาสาสมัครด้วยแล้วก็เป็นสมาชิกแล้วก็เป็นลูกข่ายนะครับแล้วก็
ค่ะเป็นทีมงาน
ผู้ชมครับวันนี้เราจะได้มารู้จักกับทางท่านทีมงานต่างๆนะครับมีนายกแล้วก็ผู้ที่มาร่วมรายการนะครับบางท่านบอกเอ๊ะเป็นเป็นการกปปสหรือเปล่านะครับ <laughs> นะครับอ่ะก่อนอื่น สมาคมนี้ก่อตั้งมานานยังครับท่านนายกครับ
อืมถ้าถ้าเรื่องถ้าเรื่อง
ไม่ครับไม่ไม่
เอ่อถ้าเรื่องของสมาคมใช่ไหมคะต้อง
ครับ
ให้ท่านเลขาเป็นผู้ตอบดีกว่าเพราะท่านอยู่คู่กับสมาคมมาตั้งนานแล้วค่ะ
ครับ ครับอันแล้วแล้วคุณสมจิตเนี่ยเข้ามาวงการนี่นานยังครับ
อืมสี่ปีแล้วค่ะ
สี่ปี
ค่ะ
สี่ปีเป็นการอาสาสมัครช่วยเหลือสังคม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทั่วไป และถึงยังไงคือมาเข้าในแง่ชอบหรือแบบไหนฮะ
อืม ถามว่าชอบไหมจริงๆแล้วแรกๆก็ไม่ได้ชอบหรอกค่ะแต่ว่าแฟนเอ่อเริ่มต้นจากท่านรองก่อน
อ๋อรองรองนายก
ท่านรองเป็นคนเข้ามาวงการนี้ก่อนนะคะ
ครับอ่ะไปที่ท่านรองก่อนเอาไมค์ให้เลยฮะ
ครับผม
ครับอ่ะพูดพูดเลยครับ
ผม ผมรองประธานสมาคมป้องกันภัย อำเภอกาญจนดิษฐ์ตำบลท่าทองใหม่นะครับจังหวัดสุราษฎร์ตรงนี้
ครับ
ต้อง ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีผู้ชมทางบ้าน เพราะว่า ตื่นเต้นน่าดูเลย
ครับชื่ออะไรฮะแนะนำตัวเองก่อน
<laughs> คุณนิรุตพงษ์พาณิชย์ครับ
นามสกุลดังนะพงษ์พนิษฐ์
ครับ
นิรุตพงษ์พนิษฐ์นะฮะ
ครับผม
เป็นรองนายกสมาคม
รองประธาน
รองประธาน
เออรองประธาน
ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ สมาคมนั่นก็คือต้องมีนายกสมาคม สมาคมนะ
หน่วยงานเราจะขึ้นกับศูนย์ศูนย์ใหญ่คือศูนย์ใหญ่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยบึงกุ่ม
ครับอ่าคุณคุณนิรุตนี่เป็นรองประธาน
เราเป็นศูนย์ย่อย ครับผม
และประธานนะครับ
ก็คุณสมจิตสังขาว
คุณสมจิตเนี่ย สมาคมก็ต้องเป็นเป็นนายกนะ
อ่า
เป็นนายกสมาคม
คือตรงนี้เราถ้าถ้าคำว่าสมาคมหนูนายกยังไงท่านเลขาลองชี้แจง
คือจริงๆแล้วสมาคมป้องกันภัยเนี่ยมีไมค์อยู่
อ่ะ อ่ะมีไมค์แล้วฮะมีไมค์แล้ว
สมาคมป้องกันภัยนี่ศูนย์ใหญ่จะอยู่ที่กรุงเทพคือบึงกลุ่ม ทีนี้ที่ทางท่าทองใหม่สุราษฎร์ธานีเราเนี่ยอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเราเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าศูนย์ย่อยเป็นศูนย์ย่อยที่หกสิบแปดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลย
ครับ
ก็เราก็ตั้งในฐานะที่ว่า เป็นประธานและรองประธานและก็เลขาอะไรแบบนี้เท่านั้นเองตั้งไว้เท่านี้เอง
อ๋อจริงๆแล้วคือเป็นศูนย์ย่อย
ศูนย์ย่อย
ศูนย์ย่อย
เป็นสถานีย่อย
ครับผม
สมาคมจริงๆแล้วถ้าเป็นเขาเรียกว่าสำนักงานใหญ่ด้วยกัน
ครับผม
อยู่ที่
อยู่ที่บึงกลุ่ม
เขตบึงกลุ่มกรุงเทพมหานครนะฮะ
กลุ่มบึงกลุ่ม ครับผม
อ๋อตำแหน่งแล้วแล้วแล้วคุณสมจิตเป็นตำแหน่งนายกด้วยหรือเปล่าฮะ
อ่าเป็นประธานศูนย์เฉยๆศูนย์ย่อย
ไม่ค่ะ
อ๋อเป็นประธานศูนย์
ศูนย์ย่อย
ศูนย์ย่อย
อ่าฮะ
จริงๆแล้วคำว่าสมาคมเนี่ยจะมีนายกสมาคม
ครับผม
และก็ อุปนายก
ครับผม
และก็เลขาธิการสมาคม
ครับผม
อันนั้นคือถ้าเป็นตำแหน่งในนามสมาคมนะอ๋อ
ครับ
ครับผม
คุณสมจิตเนี่ยเป็นประธานประธานของศูนย์ที่โน่นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์
ศูนย์ศูนย์ ครับผม ครับผม
และชื่อศูนย์ใช่ชื่อชื่อศูนย์อะไรครับ
ชื่อว่าสมาคมเลย
ชื่อเต็มคือสมาคมป้องกันภัย
ป้องกันภัยเลย
อ๋อเป็นศูนย์วิทยุ
หรือ
ศูนย์ช่วยเหลือนี่แหละศูนย์ย่อยเลยศูนย์กู้ชีพ
ใช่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 ศูนย์ประสานงานนั่นแหละ
ศูนย์ประสานงานเนี่ย
รับแจ้งอืม
ศูนย์ประสานงานสมาคมป้องกันภัยค่ะ
ช่วยเหลือ สังคม
และที่ที่ศูนย์ที่ตรงนั้นมีสถานีวิทยุแบบวอไหมลักษณะเป็นศูนย์มีด้วยเป็นเครือข่ายใช้ประสานงาน
มีครับ มีครับ ใช่ครับ
และและใช้ความถี่เท่าไหร่
ความถี่ช่องถ้าเป็นตัวแดงก็คือห้าสิบหก
อ๋อเหมือนกับเราเลย
ครับผมเหมือนที่นี่ครับผม
อืมช่องห้าสิบหกถ้าเป็นเครื่องสีดำเหรอครับ
ครับผม ก็สีดำก็หนึ่งสี่สี่เก้าร้อยเมกะเฮิรตซ์
อ๋อเป็นความถี่ของย่านสมัครเล่นของ วี อาร์ ก็ก็แสดงว่าในนี้จะเป็นนักสมัครเล่นด้วยเป็น
ครับผม
วี อาร์ ด้วยอืมก็ใช้ความถี่เพื่อประโยชน์นะครับก็คือใช้ย่าน
ครับผม
วี อาร์ ประสานงานแต่จะใช้เฉพาะผู้ที่มีสัญญาเลขานนักสมัครเล่นหรือคอนไซ
ครับผม ครับ ครับผมครับผม
วี อาร์ นะครับ
ครับ
อ่า อ่าท่านเลขาไอเดี๋ยวนี้นี่อันนี้ประธานนี่รองประธานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะงงเพราะว่า
นี่เราครับ
จริงๆแล้วคำว่าสมาคมนี่จะมีนายกมีอุปนายกอะไรอย่างนี้อันนี้คือเป็นประธานของศูนย์ที่โน่น
ครับผม ฮะ ศูนย์ที่นู่นครับ
นะครับแล้วก็อ่าแนะนำนำตัวอีกทีแล้วก็ไปท่านท่านเลขาเลยนะท่านเลขา
ครับผม ครับผมชื่อสง่าเพชรรัตน์ นะครับก็เป็นเลขาของสมาคมป้องกันภัยที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับ
ก็อยู่เป็น อาสาสมัครก็ได้นะเป็นอาสาของสมาคมป้องกันภัยมานี่ประมาณห้าปี ซึ่งตั้งแต่ปีแรกๆก็มีการ เขาเรียกว่า ให้พี่น้องในเขตสุราษฎร์ธานีได้ได้ทราบว่าความเป็นมาของป้องกันภัยเป็นยังไงก็ได้จัดรายการวิทยุอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ของวัดท่าไทร ซึ่ง
อยู่ชุมชนป่ะฮะ
วิทยุชุมชนครับ
ร้อยเจ็ด
จุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์
อยู่ที่
ที่วัดท่าไทรฮะ
อ่า
ตำบลท่าทองใหม่นี่แหละ
เป็นดีเจด้วยเป็นเป็น
ครับผมเป็นดีเจด้วยครับผม
เป็นพิธีกรจัดรายการด้วย
ก็จัดรายการมาเรียกว่าทุกวันกันแล้วกันตั้งแต่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิบเอ็ดนาฬิกา
หนึ่งชั่วโมง
ถึงหนึ่งชั่วโมงบ้างสองชั่วโมงบ้างแล้วแต่
อ๋อครับ
ก็ โดยที่ได้จัดรายการวิทยุชุมชนก็คือ พระมหาบุญโฮมปริปุณณศรีโลเนี่ยท่านเป็นรองเจ้าวาดหรือว่า เป็นอดีตท่านเป็นเลขาเจ้าคณะภาคสิบหกของภาคใต้ท่านก็ได้ดำริว่าอยากจะสร้าง
ครับ
วิทยุชุมชน วิทยุชุมชนก็เลย ก็ดีก็สร้างโดยที่ผมเนี่ยเป็นผู้ช่วย คือระหว่างพระกับชาวบ้านนะฮะระหว่างพระกับชาวบ้านช่วยกันโดยพระมหาบุญโฮมปริปุณณศรีโลนี่ท่านเป็นเลขาเจ้าคณะภาคสิบหกแล้วก็เป็นรอง เจ้าวาดวัดท่าไทรซึ่งตอนนี้เจ้าวาดวัดท่าไทรก็คือเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองโดยพระเดชพระคุณท่าน พระเทพพิพัฒนาภรณ์ของวัดท่าไทรหรือจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านเป็นครับ
แล้วรายการเกี่ยวกับอะไรส่วนใหญ่
ก็ของผมจะเกี่ยวกับป้องกันภัยซะส่วนใหญ่ เกี่ยวกับป้องกันภัยความเป็นมาอย่างไรช่วยเหลือบรรดาพี่น้องในเขตพื้นที่ท่าทองใหม่ก็ดีใกล้เคียงก็ดีอะไร
ก็ก็จริงๆแล้วงานงานสถานีวิทยุที่เราจัดรายการก็เกี่ยวกับของสมาคมเราแหละนะฮะเกี่ยวกับงานช่วยเหลือสังคม
ครับผม ครับ
เกี่ยวกับอาสาสมัครช่วยเหลือสังคมมูลที่ป้องกันภัยอะไรต่างๆ
ครับผมครับผม
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับโอเคเดี๋ยวกลับมาที่
ครับ
อ่ะคนนี้ก่อนแนะนำตัวก่อนขอขอไมค์ ครับ ชื่ออะไรครับบอกผู้ชมเลยครับ
ครับผมธีรยุทธลุยจิ๋วครับผม
ครับ ชื่อ
เป็น
ครับทำหน้าที่อะไรครับ
เป็น ช่วยเหลือสังคมครับ
อ่าเป็นเป็นอาสาสมัคร
ครับผม
เป็นหน่วยงานอาสาสมัครช่วยเหลือสังคมเหมือนกัน
ครับ
อ่าประจำอยู่ที่นู่นเลย
ครับผม
ก็ในนามทีมงานของหน่วยงานเนี่ยนะฮะ
ครับ
เอาแล้ววันนี้ไม่ไปเวทีกปปสเลยครับ
ไม่เกี่ยวเลย
อ๋อหน้าเข้มนะตอนนี้ก็ในประคุม ประคุมท่านท่านประธานท่านรองประธานแล้วก็เลขาธิการด้วยเลขาธิการของเลขาของประธานนะครับ
ครับ ครับ
ชื่ออะไรนะอีกครั้งครับ
ธีรยุทธลุยจิ๋วครับผม
ดังๆหน่อย
ครับโอเค
<laughs> บอก
แล้วทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
ก็คอยประสานงานวิทยุครับ
ประสานงานโอเคอ่ะต่อไปครับ ชื่ออะไรครับ
ครับผมวัฒนยูพุทธดำครับ
ครับ
เป็นทีมงานป้องกันภัยครับ
ครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีตำบลท่าทองใหม่ อำเภอกาญจนดิษฐ์ครับ
ทำทำที่นี่นานยัง
ก็สี่ปีครับ
เกี่ยวกับ
พวกอาสาเหมือนกันครับ
อาสานะ
ครับผม
อาสานี่ทำอะไรบ้าง
ก็ช่วยเหลือ ที่ว่ามีอุบัติเหตุครับ
ครับ ทั่วไป
ครับผม
ครับโอเคอีกท่านหนึ่งครับ
ครับผมสมรสกันทันแน่ครับ
ครับ
เป็นอาสาสมัคร ท่าทองใหม่ครับ
ทำอะไรบ้าง
ช่วยทำแผลคนเจ็บครับผม
อ๋อก็คือช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้บาดเจ็บผู้ป่วยก็คือทุกเหตุนั่นแหละมีมีไปจับงูไหม
มีครับ
<laughs>
ไปจับงูบ้านร่วมสมาชิกด้วยกันครับ
โอเคแล้วเข้าสนใจหรือชอบด้านนี้มานานยังหรือว่ายังไงถึงนะเข้ามาอยู่ในวงการนี้ครับ
นานแล้วครับ
ครับ
สนใจมานานแล้วครับ
อ่าฮะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบแปดครับ
สิบแปดนะอ๋อก็ยังหนุ่มยังแน่นนะครับก็คงไม่ได้ไปเวทีของกำนันเหมือนกันนะ
ไม่ได้ไปครับ
<laughs> โอเคมามาอ่ามาที่ท่านประธานอีกทีครับท่านประธานครับไอโครงการของเราที่ทำอยู่ทุกวันนี้เป็นไงบ้างฮะ
โครงการที่ทำอยู่ทุกวันนี้เป็น
ยกไมค์ใกล้นะฮะ
เป็นยังไงมั่ง
ครับ
อะไรคือโครงการ
หน้าที่หลักๆทุกวันเนี้ย
อ๋อค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ คือประเด็นเดียวแล้วก็ตั้งแต่เริ่มทำมาก็คือการช่วยเหลือประชาชนตรงนี้นะคะ
ครับ
เราก็ทำมาตั้งนานแล้วตรงนี้คือมันเป็นทั้ง จะถามว่าเป็นโครงการไหมมันก็ไม่ใช่อะค่ะ มันมันเหมือนเป็นกับ
ครับ
เป็นชีวิตประจำวันของพวกเราเลยดีกว่า
มันมันมันเข้ามาในจิตวิญญาณและประมาณนั้นเป็นการช่วยเหลือสังคม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นเป็นงานพวกนี้เป็นงานอาสาสมัครใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเป็นงานอาสาสมัคร
แล้ว ได้ค่าใช้จ่ายได้เงินได้อะไรไหมฮะ
ไม่มีค่ะ เราไม่ได้เอางบจาก
อ๋อ
เอ่อจากส่วนราชการที่ไหนเลย เราไม่ได้เอางบจากตรงไหนเลย
ทำด้วยใจ
เรา
งั้นแสดงว่า
เราใช้ทุนของเราค่ะ
ทุกอย่างค่าน้ำมันค่ากินค่าอยู่ค่าคนที่
ทุกอย่างครับ
ประสานงานเหตุเวลามีเหตุ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ
ทั้งนั้นเลย
ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
อ้าวแล้วได้และมันไม่ มันได้ได้ตรงไหนฮะคือความสบายใจหรือแบบไหนครับ
มาได้ความสุขเลยค่ะ
ว่าความสุขทางใจใช่
ความสุข
ใช่ค่ะ
เหมือนทำบุญ
ใช่
ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้คุณสมจิตนี่เข้ามาวงการนี้ก็ประมาณสี่ปี
ถูกต้องค่ะสี่ปีอยู่คู่กับสมาคมมาคือเราเปิดมาสี่ปีก็อยู่คู่มาตลอด
อ๋อโอเค ด้วยใจจริงๆนะครับเอามีอะไรอยากจะบอกผู้ชมบ้างครับ
ใช่ค่ะ
คือนิดเดียวผมขออนุญาตนิดเดียวนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยที่ได้เข้ามาสี่ปีเนี่ยเมื่อก่อนนี้สมาคมป้องกันภัยเนี่ย
ครับ
ก็ประมาณห้าปี
ครับ
เมื่อตอนก่อนเนี่ย ช่วงปีแรกๆเนี่ยสมาชิกเยอะ
ครับ
แต่ในเมื่อแรกๆเขาเรียกว่าเห่อของใหม่ สมาชิกเยอะแต่ผลงานไม่มี ไม่ได้ทำอะไรมากมาย
ฮะ ครับ
คือทำมาแหละแต่น้อย
ไม่มีผลงาน
ไม่ค่อยมีผลงาน ทีนี้ก็จางลงจางลงจางลง
เยอะๆนี่กี่ร้อยกี่พันคนครับ
ก็ประมาณหลายร้อยเหมือนกัน
หลายร้อยนะ
ครับผม
เมื่อประมาณห้าปีที่ผ่านมา
ครับผม
แล้วก็ทีนี้บทบาทผลงานก็ไม่ค่อยมีมีแต่จะเอาชื่ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม
อ๋อ
ทีนี้ก็ทรุดลงทรุดลง ทีนี้ก็มาเจอคุณสมจิตสังขาว
คุณสมจิต
กับคุณนิรุต
ครับ
ซึ่งมีใจชอบช่วยเหลืออะไรพวกนี้
สังคมอือฮึ
สังคมก็เลยเชิญชวนกัน
ก็คนก็หาคนที่ทำงานจริงๆบางคนเข้ามาเพื่อผลประโยชน์เพื่อเอาชื่อเสียงอะไรต่างๆนะครับอาจจะไปแอบอ้างทำอย่างอื่นรู้หรือเปล่าไม่รู้
ครับผม ครับ ครับผม
แต่นี้เข้ามาแล้วก็ไปทำด้วยส่วนตัวเนี่ยควักเงินไว้นั้นไม่ได้มีรายได้เลยเลย ท่านรองรองรองประธานนะ
ครับ
ท่านรองความเป็นมาของสมาคมหรือว่าของศูนย์นี้เป็นยังไงครับและกี่ปีแล้วครับ
ก็ตั้งแต่ จริงๆแล้ว ผมทราบข้อมูลมาว่า
ครับ
ป้องกันภัยชุดเก่าเนี่ยเขาได้สูญหายไปแล้ว ก็บังเอิญผมไปเจอพระอาจารย์ชื่อพระอาจารย์มหาบุญโอมในวัดท่าไทร ก็ท่านก็ชวนผมให้สมัครเป็นสมาชิกป้องกันภัย
ครับ
ซึ่งณตอนนั้น มีผมคนเดียว นะที่เป็นสมาชิกใหม่นะ ซึ่ง พูดง่ายว่า รหัสจำตัวหนึ่งหกเจ็ด สปพหนึ่งหกเจ็ด
สปพหนึ่งหกเจ็ด
ครับ ก็ทีนี้ช่วงที่ผมสมัครเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยลูกข่ายแล้วเนี่ย ก็เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมท่าทองตำบลท่าทอง
ครับ
คือฝนตกหนัก
เมื่อปีไหนฮะ
ก็ เมื่อเมื่อเมื่อปีสามปีที่ผ่านมา
ครับ
นะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วผมก็เลย มีรถเซียวีอยู่คันก็นำรถเซียวีไป ช่วยประชาชน ที่ว่าไม่สามารถออกมาข้างนอกได้เพื่อเอาข้าวกล่องไปแจกตรงนั้น
ครับ
ทีนี้ก็ทำไปมาก็หลังจากเหตุการณ์ปกติก็มีเสียงตอบรับมาว่า จากประชาชนเนี่ยว่าเขาจะเอาลูกหลานมาสมัครเป็นป้องกันภัยเนี่ยทำยังไงเหรอผมบอกว่า ป้าเอามาได้เลยนะครับแต่ขออย่างเดียวว่าหนึ่ง อย่างเตรียมเอกสารอย่างละชุดถ่ายเอกสาร
ครับ
รูปถ่าย
ครับ
เงินไม่ต้องครับ
ครับ
ทำดีเพื่อสังคมไม่จำเป็นต้องเสียเงินครับ
ครับ
ตรงนี้ผมผมจะเน้นตรงนี้มากเลย
ครับ
ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าอืม ยินดีครับยินดีที่ได้ได้ได้มีสมาชิกมาเรื่อยๆสมัครมาเรื่อยๆแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ ทุกสิ่งทุกอย่างคือป้องกันภัยเรายินดีรับใช้บริการ ไม่แบ่งชั้น ชนชั้นวรรณะ
ครับ
คือเอาเอาเอาที่ความลำบาก ตรงนี้ คือตัวผมเองผมก็พูดอย่างไม่อายว่าผมเคยลำบาก
ครับ
ผมเคยลำบากมาก่อน เงินทองมีเยอะมากมายตายแล้วไม่เอาไปได้ครับ
แล้วแล้วรายได้มาไหนหรือไม่เกี่ยวไม่มีรายได้เลยก็
ก็มันเป็นทรัพย์มาเป็นทรัพย์ส่วนตัวของ
เราก็มีอาชีพส่วนตัวอยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
ก็แสดงว่าเอาอะไรเอาเงินเรามาเจียดช่วยเหลือสังคมส่วนนี้เอง
สุจริตแน่นอน ครับผมใช่
เรามีธุรกิจส่วนตัวค่ะแล้วเรา
นะครับ
ใช่แต่ขอไม่เอ่ย
เอาเจียดเงินส่วนนั้น
คือทุกคนก็มีหน้าที่การงานมีอาชีพส่วนตัว
ถูกต้องครับถูก
งานหลักอยู่แล้ว
ทุกคน
ต้องครับ
แต่นี่แสดงว่า
ใช่ค่ะ
เอาเวลาช่วงที่สามารถจะช่วยเหลือสังคมได้มาทำงาน
ใช่เราอยากจะแบ่งปันตรงนี้
นะครับ ฮะ
ให้กับประชาชนมั่งให้กับสังคมมั่งเกิดมาทั้งทีอ่ะคือทำดีอะไรให้ในหลวงมั่ง เราต้องถามตัวเองก่อน
ครับ อืม
แค่นี้พอ
ครับ
นะ
ครับนั่นก็คือ หลักๆนะครับที่ทำมานะครับเดี๋ยว
ครับผม
ถ้าถ้างี้เดี๋ยวถ้า ถ้ามีความอื่นๆเนี่ยติดต่อยังไงแล้วเราจะ
ได้ ก็มีเบอร์โทรเดี๋ยว
ครับ ครับผู้ชมครับนี่คือ หน่วยงานหนึ่งนะครับที่ได้ช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักสักครู่นะครับเดี๋ยวก็ไปพบ ข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจกับทางทีมงานและก็สมาคมป้องกันภัยที่มาจาก อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ